ป้อสาปาแอ่ว ล้านนาเมืองหนาว กับค่าวใส่ไข่
กำแปงเมืองเจียงใหม่ แจ่งกู่เฮือง แจ่งหัวลิน ตัดมุมแจ่งตับ นับก๋องศัตรู เซาะแจ๋งแยงจู ฮู้เกียมเตียมต้าน รอบอ้อมล้อมเถิงแนวตึงสี่ด้าน เปื้อได้สู้ผ่านพวกฮ้าย อย่าขึ้นถนนกาวนปังซ้าย พดสายล่องใต้ลงตาง EP ตี้แล้วป้อสาได้เล่าไว้สองแจ่งตังวันออก แจ่งตี้เป๋นศรีแห่งเมือง เป๋นไจยมังคละของเมือง คือแจ่งสลีภูมิ หรือแจ่งศรีภูมิ และแจ่งกะตั้ม อยู่ตังวันออกแจ่งใต้ อยู่ตี้ลาดต่ำของเวียง เป๋นตี้ระบายน้ำออก ป๋าไปค่อนออกั๋นนัก จาวบ้านอย่าใส่กะตั้มดักป๋ากั๋น เลยฮ้องว่าแจ่งกะตั้ม แต่เมื่อ 729 ปี๋ตี้แล้ว พญามังรายเปิ้นสร้างก๋ำแปงเวียง คูเวียง และประตู๋เวียง แล้วก็มีก๋านบูรณะซ่อมแซมอยู่หลายครั้ง เต้าเมื่อ 2-3 ปี๋ตี้แล้วนี้ก็ซ่อมแป๋งกั๋น ก๋านก่อก๋ำแปงด้วยดินกี่นั้นในสมัยพระเจ้าเมืองแก้วและพระเจ้ากวิละ แป๋งป้อมประจ๋ำมุม ก่อเมฆปราการ บานประตู๋หอป้อม ก๋ำแปงเชิงเทิน หื้อแน่นหนามั่นคง ขุดฮ่องคูเอาน้ำเข้ารอบเวียง แจ่งก๋ำแปงผ่อแล้วก็ตึงเหมาะงามแข็งแรงทนทาน เป๋นตี้น่าเกรงขามของข้าศึกแต๊ และ EP นี้ก็จะได้มาเล่าค่าวแจ่งหัวลินกับแจ่งกู่เฮือง ตังฟากตะวันตก ก็ออกจากแจ่งกะตั้มตวยถนนราชเชียงแสน ต่อไปถนนช่างหล่อ เลียบคูเวียงไปจ๋นสุดตังวันตก ก็อยู่หัวมุมถนนช่างหล่อนี่ก่ะเนาะ แจ่งกู่เฮือง อ้ายเครือไฟยศ กดใจ๋นายวัง ฮุบก๋านคลองวัง ม้างเหมาเอาค้อน สมบัติสถานกุมตันกอบคอน ลู่เจ้าเฝ้าฟอนโลภยึด กบฏงดหมายเข้าในตั้งปึด ขับเขไล่โป้นแสนภู ถกดึงลากเก๊นนับเป๋นศัตรู ปึดลานลงคู ยู้หนีขวีบาย เจ้าจายขุนเครือพระโอรสพญามังรายก็บ่ใจ้ใผอื่น เป๋นอาของพญาแสนภูหั้นเนาะ ได้กึ๊ดกบฏชิงราชสมบัติ พญาแสนภูบ่ต่อสู้ แต่ก็ล่นไปเจียงฮาย ไปเปิ้งพญาชัยสงครามผู้เป๋นป้อ พญาชัยสงครามเลยสั่งหื้อท้าวน้ำท่วมน้องจายของพญาแสนภูเข้าปราบปราม แล้วจับขุนเครือผู้เป๋นอา ส่งหื้อกับหมื่นเฮือง ขังไว้ในเฮือนขังตี้บ้านของหมื่นเฮืองหั้น แจ่งกู่เฮืองก็เป๋นตี้บรรจุอัฐิของหมื่นเฮือง แจ่งนี่เป๋นป้อมประจ๋ำมุมวันตกแจ่งใต้ ตั๋วป้อมก่อด้วยดินกี่เป๋นจั้นๆ ผังมนแบบดั้งเดิม ก่อเชิงเทินหอป้อมตี้กำบังของทหาร มีใบเสมาโดยรอบ ผ่อแล้วก็มีความขลังและน่าภาคภูมิใจ๋แต๊ละ ก็บูรณะโดยพระเจ้ากาวิละ ห้องข้างล่างเหมือง คูเมืองฟากใต้ ลอดหั้นดันไปตี้ล่อง ล่องลัดประตู๋ ก้นคูลวดต้อง ละต๋ามลุ่มต้องหลายตาง เลาะลงลิ่งล้ำ ลัดหลามเลอหลัง ล้นไหลลำลาง ตั้งป๋งลงนี่ ตัดแจ่งนี่ก็ลิ่งเนาะ มีประตู๋และลำรางระบายน้ำ กั๋นหน้าน้ำ น้ำนักก็ป่อยไหลออกไปตังสวนกาญจนาภิเษก คงเป๋นระบบระบายน้ำและกั๋นน้ำท่วมของเทศบาลนครเจียงใหม่เปิ้น ใก้แจ่งกู่เฮืองนี้มีสวนสาธารณะบวกหาด บรรยากาศร่มรื่น มีฮ่มไม้เก๊าไม้นักหลาย มีสระน้ำ น้ำตก ป๋า และสนามเด็กเล่น เป๋นตี้เดียวตี้คนในเวียงเจียงใหม่ใจ๊เป๋นตี้พักผ่อน มานั่งอ่านหนังสือ หรือมาออกก๋ำลังก๋าย มีร้านขายของขบเคี้ยว ข้าวหนมนมเนย ชากาแฟตวย กั๋นเฮาออกจากแจ่งกู่เฮืองก็อย่าล่องไปหาแยกสนามบิน ไปโรบินสัน เซ็นทรัลแอร์พอร์ต หรืออย่าตวยตางหลวงสาย 108 ไปสันผักหวาน กาดฝรั่งหางดง ก็ไปนี่ละ หรือว่าอย่าตวยถนนมหิดลสาย 1141 พดแยกดอนจันทน์ไปลำปูนลำปาง ก็ออกแจ่งนี้ไปเนาะ เทพกุ้มคุ้มขาง ยืนยังเก่ากี้ เยี่ยมถ้อยวิถี สุ่มตับ ค่ำคึเข็ดขาม ยื้อยามหย่องยับ เหมาะเป๋นหมั่นป้อม เหียงหยาย นับขาวเก่าย้อน ตัดต๋อนเตียวก๋าย คั่งขุนมังลาย ง่ายหลังฟังอี้ กำนี้ขึ้นตังเหนือตวยถนนบุญเรืองฤทธิ์ ก๋ายประตู๋สวนดอก ระยะก็ 810 วา ก็ปะแจ่งหัวลิน ตี้แป๋งเป๋นแจ่งสุดท้าย คือพญามังรายเปิ้นอยู่นี่ผ่อไปตังดอยสุเทพ หันน้ำตกห้วยแก้ว พร้อมกับฮ่ำว่า สีเหมือนได้ยินเสียงน้ำตกอยู่นะ ซึ่งก็ตัดกับชัยภูมิตี้เป๋นมังคละหนึ่งในเจ็ดอย่างของก๋านสร้างเวียงเจียงใหม่ ตี้ว่าลำน้ำไหลขึ้นไปหนเหนือ เลี้ยวไปหนตะวันออก วนลงไปตังใต้ ไปทิศตะวันตก โอบล้อมเวียงกุมกาม แม่น้ำนี่เป๋นนครขุนเกี้ยวเมือง และสอดคล้องกับน้ำตี้ไหลจากห้วยผาลาด ห้วยภูขาว ห้วยแก้ว ห้วยช่างเคี่ยน ไหลผ่านเหนือเวียงเจียงใหม่ไปตังวันออกเปาะกับน้ำแม่ข่า ตี้รวมสาขาน้ำแม่สา ห้วยตึงเฒ่า และแหมหลายๆ ห้วยจากดอยอุชชุคีรี หรือดอยอ้อยจ้าง หรือดอยสุเทพ แล้วก็อ้อมเวียงเจียงใหม่ไปเวียงกุมกาม ไปลงแม่น้ำปิงหั้น คือดอยสุเทพปุยอยู่ตังวันตก น้ำก็จะไหลไปวันออก ตังตี้สร้างเวียง ก็เอาน้ำจากดอยนี้มาใจ๊ก๋านในเวียง แป๋งฮ่องหื้อไหลเข้ามาตี้ฮ้องว่าลิน ก็เลยตั้งจื้อแจ่งนี้ว่าแจ่งหัวลิน ต๋ามชัยภูมิมงคลเมือง เดี๋ยวนี้ก๋านชลประทานเปิ้นดี ก็ผันน้ำจากเขื่อนแม่แตง ล่องแม่ริมมาตวยคลองชลประทาน แล้วแม่งมาเข้าตี้ประตู๋น้ำและแจ่งหัวลินนี่ จะเอาเข้าตังใดเมื่อใดก็ได้ แล้วก็ระบายออกตังประตู๋น้ำต่างๆ รวมตึงตังแจ่งกระตั้ม เหมือนกับเอาลงไปล้างพองแม่ข่าและลำเหมืองตวยว่าอั้น ส่งเข้าประตู๋ลงคูจ้องนี้ จากห้วยนาทีฮอดตึก ป่อยน้ำหื้อไหล จ๋ำในห้องลึก เปาะเติมลุ่มค่อนคูคัน ตัดหูต้าฮับ นับเป๋นตางผัน เก้าสายลำธาร นั่นหัวลินเจ้า แจ่งก๋ำแปงและคูเมืองถือเป๋นโบราณสถาน ได้ฮับก๋านขึ้นทะเบียนเป๋นโบราณสถานตั้งแต่ปี๋ 2478 ปู๊นละ เป๋นตี้ยืนยันในภูมิปัญญาก๋านปกป้องฮักษาเมืองของคนล้านนาในอดีต หื้อเป๋นตี้เล่าขาน และเอาเป๋นหลักฐานตางประวัติศาสตร์ เยียะหื้อผู้คนใค่ผ่อใค่หัน ก็เป๋นตึงจุดเด่น และเป๋นตึงตี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวอันดับต้นๆ ตี้ฝรั่งต่างชาติอยากมาแอ่วเมืองไทย และก็ต้องมาแผวเจียงใหม่ มาผ่อแจ่งก๋ำแปงเมืองนี้ ก็ยินดีกับล้านนา ขอชื่นชมบุคคล องค์กร หน่วยงานตี้มีส่วนอนุรักษ์สร้างแป๋ง ต่อเติมเสริมแต่งหื้อก๋ำแปงเวียง คูเวียง ประตู๋เวียงเจียงใหม่ คงอยู่สถาพรเป๋นตี้เชิดหน้าชูต๋า แล้วหมู่เฮาก็ได้หันความสง่างามตวยเนาะ ป้อพญาแป๋งก๋ำแปงแวดเฝ้า เปื้อจ้องป้องเก๋าพวกลั้น จัดคึจุขัง ป้อมบังจ้องจั้น หมุดหมายมิ่งมั่นเจียงใจ๋ พระเตวารักษ์จักหนดลใจ๋ คุ้มกั๋นผานภัย ยู้ไก๋เวียงห้อง ห้อมจั้งทหาร ปราก๋านห้ำป้อง เมฆกั้นยื้อผองไหล่ตับ นอกจากเกี่ยวกับตับเสิกแล้ว คนบ่าเก่าเจื้อว่า บนแจ่งจะเป๋นตี้อยู่ของเทวดาอารักษ์ คอยดูแลฮักษาเมือง และผู้คนหื้อมีความสุข เยียะหื้อบ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ เตวดาอารักษ์เหล่านี้เป๋นเหมือนศรีและขวัญของเมือง จาวเมืองเลยต้องทำพิธีปู๋จาผีและอารักษ์เมืองทุกปี๋ และกั๋นใผทำลายแจ่งก็คือทำลายเมือง ทำลายศรีและขวัญของเมือง ก็อย่าขึดบ้านขึดเมือง ก็ต้องม้างขึดแก้ขึดกั๋น จากแจ่งนี้ไปตวยถนนมณีนพรัตน์ เลียบคูเมืองตังเหนือ ก๋ายประตู๋จ๊างเผือก 835 วา ก็อย่าปะแจ่งศรีภูมิอยู่แมะวัดปันตะเกินหั้น ก็เป๋นว่าครบสี่แจ่งก๋ำแปงเมืองเจียงใหม่ละอี้เต๊อะ เก่ากั้นย่านเผียว ต้องเตียวจ้องกับ บุสันย่างอ้อมตางคน ตัดคือเปิ้นแว้ง ใจ๊แป๋งถนน เยียะเป๋นตางวน โป้นเถียวเตียวกว้าง ห่มหั้นฮิบแหม คูแคมคุ้มข้าง แตบใต้ต้นตางขันคบ ป้อโละเซาะหาได้มาปาดปก ตึงเหลือห่ำอู้บรรยาย ข้างคูก่อนนั้นเป๋นตังเตียวแคบๆ รอบตวยคูบ่ได้กว้างขวางอย่างเดี่ยวนี้ ก็มีก๋านสร้างแป๋งปรับปรุงเรื่อยมา เปิ้นเอาพื้นตี้เมฆหรือว่าคันดินออก แป๋งถนนตึงสองข้างคูเมือง เตียวแวดเวียงอย่างตี้หันอยู่นี่ แล้วกั๋นว่าโครงก๋านเจียงใหม่เมืองสวยไร้สาย เอาไฟฟ้าลงดินรอบคูเมืองจั๊นในจั๊นนอก และเขตเมืองเก่า ซึ่งก่ำลังเยียะอยู่ จะแล้วเสร็จปี๋หน้านี้ ก็ฮู้ว่าตังเทศบาลนครเจียงใหม่ เปิ้นก็ได้เริ่มแป๋งถนนงามๆ ตี้บ่มีหยังบดบังทัศนียภาพ กำนี้ตึงเปิ้นตึงเฮาก็จะได้ผ่อได้หันภูมิทัศน์เมืองหลวงล้านนาแสนสง่างามแน่นอน แจ่งหัวลิน กั๋นขึ้นเหนือไปก็ลงสันติธรรม ไปกาดสิริวัฒนาธานินทร์ ออกราชภัฏจ๊างเผือก พดข่วงสิงห์ได้ กั๋นออกตวยถนนห้วยแก้วสาย 1004 อย่าไปแยกลินคำ นิมมาน หรือว่าซื่อไปก็มหาลัยเจียงใหม่ น้ำตกห้วยแก้ว พดแผวดอยสุเทพปู๊นละ พญามังรายสร้างเมฆปราการด้วยคันดิน พระเจ้าเมืองแก้วและพระเจ้ากาวิละก่อเมฆด้วยดินกี่ ไว้เป๋นตี้ฮักษาเวียง แล้วคนรุ่นใหม่ก็มาสร้างเสริมแต่งแป๋งแหม ก็เยียะหื้อยืนยงอยู่มาหื้อหมู่เฮาได้หันเต้าเดี่ยวนี้ เป๋นสุดยอดผญาตี้น่าภูมิใจ๋แต๊เลย ยกยือแจ่งจั๊น คุ้มขวัญจุมใจ๋ สะหลีเวียงใจ๋ ใจ๊เป๋นแนวป้อง กษัตริย์เปิ้นแป๋งก๋ำแปงแวดห้อง รอบบ้านอ้อมจองห้องล้อม กว่า 700 ปี๋นี้ดีพร่ำพร้อม เหมาะหยังเต้าป้อมปราการ ล้านนาหน่อเนื้อคือเหลือผะมาณ นับเป๋นต๋ำนานเต้าขานความอ้าง ก่อปั้นจัดแข่งก๋ำแปงเมฆกว้าง แต้นกั๋นนี้ยังเก่านัก ก็ยังเหลือก๋ำแปงหื้อหันว่าพญามังรายทรงสร้างเมืองเจียงใหม่ มีก๋ำแปงเมืองสองจั๊น คือก๋ำแปงเมืองจั๊นในและจั๊นนอก สร้างขึ้นเพื่อป้องกั๋นน้ำท่วมจากแม่น้ำปิง นอกจากสี่แจ่งก๋ำแปงจั๊นในตี้กล่าวไว้นี้แล้ว ยังมีก๋ำแปงเมืองจั๊นนอก มีแจ่งประตู๋ต้าแป ประตู๋ละแกง หรือลายแคง ประตู๋ก้อม และตี้สมบูรณ์ตี้สุดก็ประตู๋ไหยาหรือแจ่งหายา บางพ่องฮ้องว่าแจ่งทิพเนตร หลงเหลือหื้อหันอยู่ยังมีสภาพคงทนดี ก่อด้วยดินกี่ มีลักษณะเป๋นป้อมคล้ายแจ่งกู่เฮือง ตั้งอยู่ตางใต้จากแจ่งกู่เฮืองไปประมาณ 600 เมตร ขอหยุดจ้อยจ๋า ต้องลายอบพัก จบเหียเต้าอี้เน่อนาย จุกเศร้าเต้านี้ เต้าอี้ยั้งไข ป้อยป่งลงลาย ไว้เหียเต้าอี้ ขอจบบรรยาย ไว้เหียเต้าอี้ เต้านี้สู่กั๋นฟังก่อนแลนายเหย